เซี่ยวเจี้ยง FC นำก่อนแต่ต้านไม่อยู่พ่ายบาร์ซ่า 1-3 อานุศักดิ์ลงสำรองนาที 13 ทัพเยาวชนเซี่ยวเจี้ยง FC ต้นสังกัดของดาวยิงลาว อานุศักดิ์วิไลกุล ต้องพบกับงานหนักสุดในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอล Brava 2025 ประเทศสเปน เมื่อต้องปะทะกับบาร์เซโลนาทีมเต็งหนึ่งของรายการ เกมนี้เซี่ยวเจี้ยง FC ทำแฟนบอลลุ้นสนุกหลังยิงประตูออกนำไปก่อน ทว่าท้ายที่สุดก็ไม่อาจต้านทานพลังเกมรุกของเจ้าบุญทุ่ม และพ่ายไปด้วยสกอร์ 1-3 โดยอานุศักดิ์ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองตั้งแต่นาทีที่ 13 และพยายามช่วยทีมเต็มที่จนเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สำหรับผลงานของอานุศักดิ์ในรายการนี้ต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม เจ้าตัวลงสนามครบทุกนัด ยิงไปแล้ว 2 ประตู โดยมีส่วนสำคัญช่วยให้เซี่ยวเจี้ยง FC ชนะ 4 จาก 6 นัด โดยมีรายละเอียดดังนี้ นัดแรก CF Sporting Beniferri ชนะ 1-0 นัดที่ 2 แพ้ RSD Espanyol 0-2 นัดที่ 3 ชนะซันกูกัด 1-0 นัดที่ 4 ชนะ CE Europa 4-0 รอบน็อกเอาท์ชนะแอตเลติโกมาดริดด้วยการดวลจุดโทษ 5-4 หลังเสมอ 1-1 ในเวลา โดยอานุศักดิ์ยิงจุดโทษคนแรกไม่พลาด และนัดล่าสุดแพ้บาร์เซโลนา 1-3 แม้ทัพเซี่ยวเจี้ยง FC จะต้องหยุดเส้นทางด้วยความพ่ายแพ้ต่อทีมยักษ์ใหญ่ แต่ผลงานของอานุศักดิ์วิไลกุล ในทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าน่าประทับใจ และสร้างชื่อเสียงให้กับวงการลูกหนังลาวอย่างแท้จริง เด็กหนุ่มวัยเพียงไม่กี่สิบปีคนนี้ ไม่เพียงโชว์ศักยภาพในการทำประตู แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้า และความเป็นผู้นำที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ การเดินทางครั้งนี้อาจเป็นเพียงก้าวแรก แต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญที่ทำให้ชื่ออานุศักดิ์วิไลกุล เริ่มถูกจับตามองในเวทีฟุตบอลระดับนานาชาติ และน่าติดตามว่าก้าวต่อไปของเจ้าหนูจากลาวรายนี้ จะพาเขาไปสู่เส้นทางใดบนถนนลูกหนังโลก
Also contribute to this team.
然后
Understand?
然后为了这个感谢贝尔啊，我们送给他一件
A gift for you.
梅西的球衣，好吧？ Thanks 贝尔啊，for give the help for us and we fight together. I think this is the first time. It's not the last time. You know? Go ahead, 贝尔啊。